นี่ก็จะคือเป็นอาหารในเซเว่นนะคะ นี่ก็จะเป็นแซนด์วิช มีข้าวปั้นด้วยนะคะทุกคน แต่ก็จะไม่เหมือน เป็นข้าวปั้นเวียดนามนะคะ อันนี้อันใหญ่มาก อ๋อ อันนี้เป็นซูชิ ก็จะมีแบบว่าแบบนี้ด้วยนะคะ เป็นอะไรเนี่ย แซนด์วิชเหรอ ขนมปังเวียดนามนะคะ น่าทาน อันนี้ก็จะเป็นของเวฟอาหาร อาหารเวียดนาม อะไรเนี่ย คนหน้าตาก็น่าทานอยู่นะคะ ไม่รู้ว่ามีข้าวด้วย อันนี้ อะไรก็ไม่รู้นะคะ เขาก็จะมีเหมือนแบบเป็นน้ำปั่น นี่ก็จะเป็นโซนเครื่องดื่มนะคะทุกคน อืม อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าเบียร์กระป๋องเล็กๆนะคะ กระป๋องใหญ่กระป๋องเล็ก จริงๆแล้วราคาก็ไม่ได้ผิดกับเมืองไทยมากนะคะ จะว่าเวียดนามถูกก็ไม่ถูกซะทีเดียวนะคะทุกคน ใกล้เคียงกัน หรือว่าอันนี้เป็นเพราะอยู่ที่โฮจิมินห์ก็ไม่รู้นะคะ ก็จะเป็นขนมปังเวียดนามนะคะ อันนี้จะเป็นขนมหวานของเขา อะไรก็ไม่รู้นะ อืม หน้าตาแปลกๆอยู่นะคะ น่าจะเป็นขนมหวาน อ๋อ ซื้ออันนี้ไปลองกินดูนะคะ Can Can you make hot for me?
Uh, okay, yes.
Yes. ก็สั่งเป็น เอ่อ fruit shake มานะคะ อ๋อ สมูทตี้ อันนี้ก็จะมีเครื่องให้เราทำเองนะคะ ทุกคน บริการตัวเอง ก็ซื้อเป็น เอ่อ ขนมปังอะไรก็ไม่รู้นะคะ ลองกินดู อืม อยากลองเครื่องดื่มนะคะ อืม อร่อยนะคะทุกคน เขาเวฟให้เราแบบว่ากรอบเลย อืม อร่อย อร่อยมากนะคะ กรอบๆ อืม เครื่องดื่มเราก็เสร็จแล้วนะคะ ก็หยิบออกมา เขาก็มีหลอดให้นะคะทุกคนนะคะทุกคนเครื่องดื่มสมูทตี้กับขนมปัง เดี๋ยวเราจะทานตรงนี้เลยนะคะ ข้างในเซเว่นเย็นๆ สมูทตี้ที่เราทำเมื่อกี้